บานเลยเพราะเมื่อกี้มันโผล่มาแต่หัวมันคงไม่โดนตัวหรอกเพื่อน
สองเป๊ะเลย
ล่วงแล้วลบหนึ่ง yes yes
เก้า
เริ่มเก้าเข้ามา
เก้าโอเค
หนึ่งนะพี่อย่าเพิ่งรีบยิงนะ ผมเจอคนคนหนึ่งแล้ว
ไปกูอยู่ไม่ตรงไหน
มันลงไปทำหาอะไรก็ไม่รู้ข้างล่าง นี่แหละเอ้ยนั่นแหละคือคนที่ยิงผมใช้ อิมตะ แตก
อืม
แตกไปหนึ่ง แตกสองตายหมด
จ้า
ตายหมดครับ
หมดก็แย่แล้ว
หมดแล้ว
แล้วตัวเต็ม
ล่วงล่วงล่วง
ไม่เพื่อนเอ้ยมันอยู่ทางซ้ายมือกูเล่น
ล่วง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  ใครอยู่วะเต้เต้อยู่หลังกูใช่ปะ
เปล่า มาแล้ว
ล่วงอีกตัวล่วงอีกตัว โหเยอะว่ะ ล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่ง
ในป่าก็เยอะ
หลังโล่อัดเลยหลังโล่อัดเลย แตกแล้วแตกแล้วโล่แตกแล้ว ล่วงล่วงมันตึกล่วงอีกแล้ว
มีโดด
ล่วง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  ยิงดิ ยิงโล่เออยิงเลยข้างหลังอะยิงเลย ล่วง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 
ไปยิงกูวะ
ตายแล้วตายแล้ว
เออ
โอ้ยไม่โดน โดนล่วงหนึ่ง
จะ
ป่าหลังตึกเยอะอะ
ล่วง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  โอ้ยเฮียซอมบี้ตบซอมบี้ตบ ตายแล้วเหรอสวยสวย
ไออเมริกา
เห็นละเห็นละ คูเกอร์ด้วยบ้าเบย
คูเกอร์วะ
ล่วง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 
นะขอเป่าหน่อยเถอะ
เห็นตัวมันไหมเนี่ย ล่วง
ไปแล้วไปแล้ว
ล่วงหนึ่ง